สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็แฟนคลับก็มาแคะเองเลย ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่เอาอันใหญ่แล้วครับ เพราะว่าขี้หูคุณลูกค้าเมื่อกี้เราถ่ายรูปกันไปแล้ว ใช้กล้องมาโครเข้าไปถ่าย ข้างในไม่ได้มีขี้หูเท่าไหร่ แต่บริเวณข้างนอกเนี่ย ถ้าได้มาแคะเองหรือว่านอนให้แคะเนี่ยก็จะได้ยินเสียงว่ามันเป็นการขูดแล้วก็ทบกับตัวขี้หูแล้วก็เคลื่อนตัว น้ำหนักที่ใช้นี่ก็คือน้ำหนักที่เราประคองแค่ครึ่งมือนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เจ็บ แล้วเราก็จะไหลไปตามท่อผนังหูเนี่ยแหละครับ ถ้าวิธีนี้ไม่เจ็บครับ ส่วนวิธีอื่นๆไม่แนะนำ เพราะบางคนเนี่ยเกร็งข้อมือจนกลายเป็นว่าเราเอาแรงของมือเนี่ยไปลงกับหูลูกค้าอย่างนั้นยังไงก็เจ็บ อ่า ตอนนี้ขี้หูผงออกมาแล้วก่อนล้างนี่อย่าลืมทำความสะอาดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับตรงนี้มีขี้หูนิดนึง ถ้ามันมีขี้หูมันจะรู้สึกสะดุด เราก็ค่อยๆเอาตัวนี้ไปขูดออก ตอนขูดเราไม่ได้ขูดเข้าหาตัวนะครับ เราดันเข้าไปหาในแก้วหูโดยใช้น้ำหนักของเขาเนี่ยครับ แล้วมันจะเหมือนรถเกรดเกรดไปดินก็จะพอก ถ้าตรงไหนมันเป็นเนินก็เนินก็จะถูกตัดออกไปอะครับ อันนี้ก็คือเครื่องประโยชน์ของเครื่องมือที่ว่าทำไมจะต้องทำบางและเล็กลงเรื่อยๆ เพราะว่าขี้หูแต่ละแบบไม่เหมือนกันครับ นี่สิ ถ้าเราซื้ออีที่มันติด เขาเรียกอะไรนะ ไฟติดหู หน้าผากมาได้จะดีไหมเนี่ย
อืม
แบบที่เขาไปส่องกบกันนะ
มุมมุมมุมไม่ได้เลยนะ
ไม่รู้อะ แต่ถ้าเป็นหมอตาหมออะไรที่มันเอาไฟติดกับขอบแว่นมันก็เจ๋งนะ
ใช่ครับ
จริงๆควรติดไว้ตรงกลางนะ กลางระหว่างแว่นตาแล้วก็ไฟส่อง หรือว่าเราจะซื้อไฟฉายมาดีแล้วติดกับไอ้หัวกล้อง เรียกออกไหม
น่าสนใจนะ
สมมติเราถ่ายกล้องอยู่ใช่ไหม เราก็เอาไฟมาติดเทียบกับเลนส์เนี่ย แล้วก็มัดมันเลย
ครับ
เลนส์เราก็จะเป็นรอยแต่สกอตเทปพัน
ใช้ไอ้นั่นเลยครับ cable tie
วิ่งงั้นก็ต้องตัดไปตัดมาสิ
อืม cable tie แบบถอดได้ครับ
จริงเหรอ
ครับผม
โอ้ไม่เคยรู้เรื่องนะ
ร้านเครื่องเขียนแถวหอนาฬิกานะฮะ
อืม ต้องไปหาไฟที่มัน balance แล้วเมื่อเราเขี่ยรอบหูแล้วเสร็จนี่คือเทคนิคที่ผมชอบทำให้ลูกค้านะครับ หมุนให้มันแน่นๆก่อน เสียบปลายเสี้ยมแล้วเราก็จะเข้าไปถูทุกมุม ช้าๆนะครับ อันนี้ถ้าอยู่ระหว่างไอ้ตรงข้างนอกกับตรงกลางหูทำอย่างนี้ได้ครับ เพราะว่าอันนี้จะเพิ่มอรรถรสในความมันแล้วก็หมุนวนไปรอบๆ วิธีเนี้ยลูกค้ามันมาก แล้วไม่ต้องกลัวจะเป็นแผลหรือถลอก เพราะว่าสำลีที่โดนน้ำยาละลายขี้หูตัวเนี้ยเขาไม่ได้ทำให้ถลอกมาก อีกอย่างเราก็ไม่ได้เน้นจนแบบว่าจะต้องเอาแบบขัดกันตายไปข้างหนึ่ง แต่พอเข้าไปถึงข้างในปุ๊บเนี่ยให้เราทำช้าลง และเราก็ขูด ช้าๆ แล้วเราก็หมุน ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือหมุน หมุนแล้วเราก็ค่อยๆปรับมุม เห็นไหมครับ ลูกค้าก็จะเพลินมาก อันนี้ทำช้าๆให้ดู พอทุกคนเข้าใจเราก็ใส่ในลีลาของเราไป บางจังหวะก็จะทำไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วย เหมือนตามอารมณ์คนแคะเลย อารมณ์ศิลปินมาก ว่าจะเปิดเพลงไปก็กลัวโดนเรื่องลิขสิทธิ์ เมื่อก่อนเคยเปิดเพลงแล้วโดนเรื่องลิขสิทธิ์มากเลยตอน account เก่าอ่ะ คือแทนที่เราจะได้ตังค์เต็มจากการค่าโฆษณา เราต้องแบ่งให้กับค่าเพลงด้วยอ่ะ เราก็เลยงงมากเลย เมื่อก่อนโดนมากเลย ก็เพลงที่เวลาชอบเปิดตอนแคะหูของเพลงลูกทุ่ง มันมีอยู่เจ้าหนึ่งชอบมาก ดอกฟ้าในป่าปูน เอ้ยไม่ใช่สิ ดอกหญ้าในป่าปูน ฟังแล้วมันเพลินแล้วสมาธิดีมาก แต่ตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนสมาธิมาเกี่ยวกับการอัดวิดีโออย่างเดียวแล้ว ตอนนี้เหลืออีกร้อยกว่าเองอะไม่ถึงสองร้อยแล้ว รีบช่วยกันหาคนมาช่วย subscribe ให้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากหาตังค์ใน YouTube มาก เมื่อก่อนผมมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยคือสามสิบเหรียญนะ แต่ account เก่ามันโดนปิดไปอะ เสียดายเสียดายมาก คลิปแคะหูแต่ละอันนี้มีคนดูเป็นแสนอะ คลิปนั้นก็เสียดาย ตอนนั้นเนี่ยยอดคนดูปาไปสิบกว่าล้านแล้วโดยรวมอะ สิบกว่าล้านครั้งอะ คิดเป็นชั่วโมงเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ ไอการปั่นหูด้วยสำลีเนี่ยนานไปก็ไม่ใช่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะระบมได้ ตอนแคะมันก็ไม่ระบมหรอกครับ ตอนถูก็ไม่ระบมครับ มันอาจจะไประบมหลังจากนั้น นี่ อย่าลืมนะครับ ปลายจะต้องเสี้ยม เพราะว่าปลายเนี่ยเราจะไปซับน้ำยาที่ประมาณปลายแก้วหูและด้านในด้านนอก ทำอย่างนี้แก้วหูก็จะไม่เจ็บนะครับ ไม่ได้รบกันกระทบกระเทือน เพราะว่าปลายเสี้ยม และดู ตรงโคนของไอ้ เครื่องมือจริงๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนอีตรงนี้เข้าไป แล้วกะว่าโคนนี้ไปถึงครึ่งแก้วหู เพราะว่าแก้วหูจะมีความยาวอยู่แค่จากตรงนี้ถึงเนี้ย จากข้างนอกถึงข้างในไม่เกิน ไม่เกินนิ้วครึ่งอ่ะ นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ย มันก็จะถึงแล้ว พอเรากะได้ปุ๊บเนี่ย อีตรงปลายก็จะไปถูกแก้วหูแล้วมันไม่เจ็บอะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย นี่เห็นไหม ดึงออกก่อนแล้วก็หมุน แล้วก็ปลายเสี้ยม รับรองลูกค้าเพลิดเพลินเจริญอารมณ์แน่นอน คลิปนี้จะพิเศษหน่อยเพราะคุณลูกค้าช่วยผม ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหลังทำด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่ามัน เสียดายกล้องมาโครจีนเนี่ย อีเสี่ยวมี่เสี่ยวแม่อะไรเนี่ย ถ้าเครื่องมือเขาสามารถ adapt มาให้มันติดแล้วก็เล็กลงได้เนี่ย มันก็จะแคะได้จริงเลยนะครับ เพราะจริงๆมันแคะได้ครับ แต่ว่าแคะแบบขี้หูก้อนหนาๆแต่ถ้าทำความสะอาดจริงๆก็ยังสู้เครื่องมือเล็กๆที่เราประดิษฐ์หรือว่าดัดแปลงไม่ได้ครับ ส่วนไอ้เครื่องมือที่เขาขายกันในเว็บนั่นนะครับ ที่เมืองจีนขายกันละชุดละห้าสิบบาทค่าส่งสามสิบห้าอะไรนั่น ถ้าคุณลูกค้ารูหูใหญ่ก็ซื้อมานะครับ แต่ถ้ารูหูเล็กไม่ต้องซื้อมาครับ อย่างคุณลูกค้าอย่างเงี้ย อ่า อย่างคนที่กำลังแคะอยู่เนี่ยรูหูใหญ่ซื้อมาครับใช้ได้ครับ แต่ถ้าเป็นรูหูเล็กแบบ สองสาม เจ้าก่อนไม่ต้องซื้อมาครับ ยัดเข้าไปมีแต่เจ็บกับเจ็บนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยหูข้างในเนี่ยมันเป็นคอคอด เป็นคอคอดเหมือนคอขวดนะครับ ซึ่งแล้วบางคนก็จะเป็นส่วนที่โค้งๆทำอะไรไม่ได้ครับ ใช้จริงไม่ได้ อ่า ตอนนี้ อ่า เรามาถึงตรงนี้อีกแล้ว เราจะเปิด แล้วเราก็เข้าไปที่เสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่เปิดสิ เอ้า ทำไมแกไม่เปิดให้ฉันนะ ฉันทำอะไรผิด ยังไง อ๋อ มันต้องกลับไปนั่นก่อน พีสแตน นี่ เดี๋ยวก่อนนะครับ เรามีปัญหาเรื่อง Wi-Fi อยู่ อ๋อ มันออกจาก Wi-Fi นั่นมา เชื่อมต่อสำเร็จ อ่ะ ใครวะ หมาน้อยของพ่อ ใช่ลูกผมจะไปรับ ต้นอ้อพ่อแค่หูอยู่ เดี๋ยวโทรกลับแค่นี้เด้อ ขอเวลาสิบห้าที อ๋อ คุณลูกค้าเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน ได้ไหม
ได้ครับสามสองหนึ่งโอ้สะอาดเลย
หันหน้ามาทางเขานิดนึง โอเค ได้ไหม
สามสอง หนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะถ่ายแก้วหู อ่ะ ชัดละ โอเค ตอนนี้จบแล้ว เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ บาย อย่าลืม subscribe กันนะครับ